กรมทหารราบที่ แปด นำน้องๆทหารกองประจำการของหน่วย ไปซื้อหนังสือติวเตรียม เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบคัดเลือกบุคคล เข้าปฏิบัติงานในกองทัพบก หรือการสอบคัดเลือกเข้าศึกษา ในหลักสูตรนักเรียนนายสิบทหารบก ตามนโยบายของกองทัพบก สร้างโอกาส สร้างอนาคต สู่อาชีพที่มั่นคง โดยหน่วยเน้นการเสริมสร้างความรู้ด้านวิชาการ และการทดสอบสมรรถภาพร่างกายให้ตรงตามเกณฑ์ที่กำหนด ซึ่งมีการจัดอบรมวิชาการในหลากหลายวิชา เช่น ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คอมพิวเตอร์ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สร้างโอกาส สร้างอนาคต สู่อาชีพที่มั่นคง ทั้งนี้ทหารกองประจำการที่ประสงค์ขอเลื่อนกำหนดปลดประจำการ สามารถติดต่อได้ที่ ฝ่ายกำลังพลของหน่วยต้นสังกัด ภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ในส่วนของการสมัครสอบเข้ารับราชการเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ที่สนใจ สามารถติดตามประกาศหลักเกณฑ์การสมัครสอบอย่างเป็นทางการ ได้ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมยุทธศึกษาทหารบก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช อาร์ ดับเบิลยู เอ ที ที ซี ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช เปิดรับสมัครช่วงประมาณพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป กองทัพบกจึงขอเชิญชวนให้ทหารกองประจำการ ที่สนใจและมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่กำหนด สมัครสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก ต่อยอดสู่เส้นทางทหารอาชีพ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต พร้อมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวกองทัพบก ปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนต่อไป